สวัสดีครับ ส้มตำมื้อนี้ครับส้มตำเด้อฝีมือไอ้น้องฝรั่งเขา กับไข่เจียวเด้อครับ มาม่าลวกเด้อ หอยจุหอยจุ แมงจีนูน แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
แมงวันก็สิหลายๆแน่
เห็นว่ากันสิได้หลายแน่ มันจังมีวิตามินเนาะ เอามากินกันปะนี่ กินไหมอีหล่ะ มันแซ่บบ่ล่ะฝีมือเจ้าของคือแซ่บ
แซ่บ
บ่
เลียหอมมือ
โอ้โหเลียมือว่าซั่น ป๊าดผงชูรสหัวใส่บ่ดีกว่า ฮะ
ห่อหนึ่ง
มันพอจะเป็นห่อพุ่นบ่
โอ้แซ่บอยู่ตัวล่ะ บ่เผ็ดบ่หวานบ่เปรี้ยว กำลังดีพี่น้อง เด้อ ส้มตำสาวฝรั่งตำเองพี่น้อง ผู้ใดได้สาวฝรั่งคนนี้ได้เป็นผัวเป็นเมียนะ บ่ตาย ฮู้จักเอ็ดกินบ่เถาะพี่น้องเอ้ย ลองไข่เจียวเราดู ส่วนมากฝรั่งเขาสิเจียวไข่เจียวแซ่บเด้อ ครับ
มันจะบอก
นั่นนึกห้องง่ายทำมันแม่มันอะไรมากินเขา โอ้ย
หมด
เขาจะแซ่บหลาย
ยินโหลด
น่ะ ของมากินของแซ่บบ่มากินเนาะ ของแซ่บแต่มาหุ้งมาสั่น ครับครับครับ
เอาไว้ให้หมา
สุดคำใหญ่ให้เบิ่งดู
ฮะ
พระเจ้าอยากเบิ่งสุดคำใหญ่ให้เบิ่งดู ในมันได้เนี่ยเบาไป ครับฝรั่งกินตำบักหุ่ง
เอาอันน้ำแข็งลงไปข้างในไปยัง
ไฟเพชรเด้อบาด
อร่อย
จ้าบ่ เอายังมาจ้างรถทีว่ะเอาให้เขาเหรอ
ลาดูตาลาคนดู มื้อนี้สั่นก่อน
จ้าง ที่บุญเลยที่บุญเป็น
ลาบ่เป็น
เอาอย่า ตาลาเพิ่นได้ไหม มื้อนี้สั่นก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ไปก้านแมงจีนูนค่ะคลิปหน้า บ๊ายบาย